สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมง สามสิบ นาทีประมาณนี้ครับพี่น้อง สิพาเลาะ บุกร้านหลังเวทีของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ ทีมงานอุปกรณ์เรา ทีมงานขน พร้อม เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ <laughs> เฮ้ย หนาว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 แต่เวียงแต่วันแท้ อั่นล่ะ คนนอกเพิ่นบ่ให้เข้าเด้อ ออกไป <laughs> ลูกสาวข้อย ผู้กางเต็นท์ให้ พู้น กกไม้กำลังสิลงรถ มาสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศหน้างาน เป็นจั่งใดมาจั่งใด อู้ หม้องพักหม้องเซาบ่อึดบ่อยากตั่วหนิ ทีมงานเครื่องเสียง ระบบไฮดรอลิก พร้อมแล้วนะครับ เครื่องเสียงพร้อม เหลือแต่สิเปิดขึ้นนะครับพี่น้อง ระบบเวที เรียบร้อยแล้ว เหลือประกอบฉากนะครับ ระบบจอก็ ระบบไฟก็กำลังเร่งมือครับพี่น้อง ทันการทันงานแน่นอน ชาติแรกของงาน คุณแม่มาแล้ว อันนั้นฉากที่สองกำลังย่าง โอ้ คือหนาวหนาวเย็นเข้ากระดูกแท้เนาะบัดนี้เนาะ ซะมาหนาวแท้เนาะ หน้าการหน้างานร้านค้าบ่อึดบ่อยากครับพี่น้อง วันนี้เรามีอันนี้เด้อพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นผู้สนับสนุนนะครับ Yamaha Finn นะครับ จากบริษัทพรประเสริฐนะครับ มาตั้งบูธอยู่ที่หน้างานของเรานะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งหมอลำแล้วมาออกรถพร้อมนะครับ มีโปรโมชันพิเศษนะครับ นะครับ บริษัทพรประเสริฐจาก Yamaha Finn นะครับ พู้นน่ะ รถของเรานะครับ เห็นบาตรใหญ่นี่สิเป็นงานการกุศลบ่นี่รึเป็นจั่งใดมาจั่งใดน้อ น่าจะเป็นงานการกุศลนะครับ กองอำนวยการ โอ๊ย บ่กล้าไปทางนั้น เพลงลิขสิทธิ์ พาพี่น้องย่างไปเบิ่ง โอ้ มุมนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยว ก็สิแม่นขายหมอลำล่ะเนาะนี่เนาะ ข้อยนี่ล่ะถ้วยแรก ป๊าด ผู้บ่าวปาเป้าแหม อันนี้จะเป็นผลไม้นะครับ เจอกันเลยผลไม้สด เครื่องเล่นแนวอยู่แนวกินจะอยู่ด้านนอกเด้อพี่น้อง แต่ว่าร้านค้า อ่า พวก โอ้ อันนี้น่ากินมาก นะครับ นี่ ๆ ๆ หนังไก่ทอดพี่น้อง ตาแซ่บ ตาแซ่บแท้ สามารถเข้าได้สองทางเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาแต่นาแกจะอยู่เส้นทางนี้ ถ้ามาจากในเมืองอยู่ฝั่งนี้ พี่น้องสามารถขี่เข้ามาจอดข้างเวทีได้หม้องหั้นนะครับ หม้องทางนั้นน่ะก็สิแม่นหม้องจอดรถเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่น เพิ่นปิดเพลงไป กองอำนวยการหน่วยปฐมพยาบาล ไปวัดความดันก่อนนะ บ่ได้วัดโดนแล้ว อันใดมุมห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นั่นเห็นแต่ป้าย หม้องนี้ สามารถจอดรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้เดะนี่ ถ้าเพิ่นให้จอด พู้นน่ะหม้องจอดรถบ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้อง ฟ้าวมาแต่วัน วันนี้ปรับสคริปต์เต้ยลาสองสคริปต์นะครับ ปรับ ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย เริ่มวันนี้นะครับ สคริปต์หนึ่ง สคริปต์ที่สอง แล้วก็ปรับเต้ยช่วงแรกด้วยนะครับ พี่น้องมามื้อนี้ อ่า อาจจะเห็นเปลี่ยนแปลง อิหยังเปลี่ยนแปลงหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างนะครับ สำหรับหน้างานของเรานะครับ ทางคณะกรรมการเพิ่นกำลังติดตั้ง การเข้าการออกงานนะครับ ทีมฉากกำลังขึ้นประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทันงานแน่นอนครับพี่น้อง มื้อเช้าเราเดินทาง สองร้อยสามสิบสี่ กิโลบ่ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ แต่ก็ทันการทันงานของพี่ของน้องคือเก่านะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ โอ้ ข้อยเมื่อยย่าง จักสิเว้าหยัง โอ้ มื้อนี้ข้อยคือสิบ่ได้ถ่ายคลิปหน้าร้านดอกมื้อนี้ เพราะว่าสาดน้อย สาดบ่ทันได้เต็มปานใดครับ อ่ะ เบิ่งหลังเวทีไปหาแม่ครัวพวงก่อนนะ เพิ่นได้หยังสู่พี่สู่น้องหมอลำกิน ถามข่าวถามคราวก่อนบ่ทันเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่ พู้น ป๊าด ลาบูบูตาตี่ อั่นคุณยาย ได้หยังสู่พี่สู่น้องเรากินน้อวันนี้
แกงเส้นใส่ไก่จ้า
ได้แกงเส้นใส่ไก่
แม่น
คือบ่ใส่หมู
หมู ส โอ๊ย ยายมักลาบูบูหลานซื้อมาให้ตั่ว
อันนี้แหมคือหมูนี่แหม
หลานซื้อมาให้เลยใส่เออ
หลานซื้อให้บ่แม่นเสื้อหลานติ
เลยใส่ให้มัน บ่ เลยใส่ให้มัน
บ่ เออ ๆ เอา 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 แกงไก่ใส่หมูว่าติ โอ๊ย แกงเส้นใส่หมู เออ ข้อยก็เว้าลวงปากไปตั่วเนาะ แม่มึง ไก่ต่อนเดะพี่น้อง บ่แม่นไก่โครงเดะนี่ เอาคนอย่าเหมียวคน พู้นน่ะ ป๊าด สองคำอิ่มเดะนี่เนาะ
ใช่ค่ะนี่ขึ้นเวทีค่ะ
เอ๊ะ แม่มึง เอา คัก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 
โตมาแต่ไสล่ะล่ะ
อั่น มาเบิ่งหมอลำนี่ล่ะแม่ใหญ่ <laughs> สิงไสมื้อนี้
อืม กลางเดิ่น
ติ โอ้ย จั่งสว่างเนาะ ป๊าด จักเรือนไผเป็นเรือนไผ ตะลึงทึงตือ ถามหากันจนหลงพู้นเด้อบาดนี้ อ้า แม่นหยังผู้ใดมานอนปัวอยู่นี่บาดนี้ โอ้ พี้เด้อนี่ผู้ใดสิมาหาอาพวงเลาอยู่นี่เด้อ จักโอวัลตินจักแม่นหยังแหน่แซวซ่าอยู่พี้ อั่นล่ะมาปัวหยังนี่
อุ๊ย อั่น
เพิ่นมาลงข่วงปัวติรึจั่งใด
บ่ค่ะ เอ้า บ่แม่นนอนอยู่พัทยาตั่วนี่แหม
อ้าว
บ่แม่นนอนอยู่ชายหาด
เป็นไปแล้วบาดนี้เนาะ อ้อเหรอ
อืม
เป็นไปทั่วเนาะ ผมตินั่น
ผมค่ะ บ่แม่นหมอยหมาดอกค่ะ
อุ๊ย เอ้า มันคือไปทรงนั้นพู้นเดะนาง <laughs> เป็นเรือนไผเป็นเรือนไผน้อบาดนี้น้อ ย่างหาบ่ทั่วเด้อ อันนี้เป็นเรือนนางเอกพราว นางเอกก้อย เอ เอกอภิวัฒน์นะครับ อันไหนเป็นเรือนไผเป็นเรือนไผ โอ๊ย บ่รู้จักดอกถามหาหลงพู้นล่ะนี่ เออ กำลังช่วยกันคนละตีนละมือพี่น้องเอ๊ย นะครับ หน้าที่ไผหน้าที่มัน หน้าที่หมอร้องหมอลำก็เข้ามาแต่งตนแต่งตัวรำ หน้าที่น้องน้องผู้ เอ่อ เสียบขน ผู้ยกฉากเวทีนะครับ กำลังเตรียมตัว ตอนนี้หน้างานทั้งหมดองค์กร อ่า คาราวานความม่วนความซื่นของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์พร้อมแล้วเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง มื้อแลงนะครับ บ้านอิหยังเกาะน้อ บ้านหยัง หนอง หนองบก โอ้ บ่แม่น โอ้ ข้อยลืมชื่อบ้าน อั่น อั่น มันอยู่มอม่อนาแกนี่ล่ะพี่น้อง ขึ้น อั่น อำเภอเมืองอยู่นะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เส้นนาแก-นครพนม ผู้ใดมาแต่นาแกก็ใกล้ มาแต่นครพนมก็ใกล้นะครับ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับให้ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ มื้อแลงน่าสิแม่นบัตรการกุศลครับพี่น้อง บ่กล้า บ่กล้าเว้าว่า ฮะ เออ บ้านคำพอกเนาะ อำเภอเมือง จังหวัดนคร เออ ตำบลหนอง บ้านคำพอก ตำบลหนองญาติ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับพี่น้อง น่าสิเป็นบัตรการกุศลนะครับ เพราะเห็นเพิ่นตั้งบาตรอยู่ แต่ว่าเพิ่นอ้อมสังกะสีซื่อซื่อน่าจะประมาณนี้นะครับ มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณที่พักจาก ครูเซนะครับ รากแห่งศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนร่วมศิลปิน เพื่อนร่วมสายการสายงานของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงนี้ซะก่อนนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานกันหลายหลายครับ